หัวยกแค่ โอ้ยหลอกดูพ้น คือกล่องเพิ่มมันสิเปิด
สวัสดีครับผมโจ๊กซีโมแมนแหละโมแมน ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมา ผมไม่ได้มาอย่างดอก มาขี่มารีวิวรถทำนั้นละ
ทางกล่องยังอยู่
สวัสดีครับผมเวฟไบค์ Thailand นะ ทุกคนจำผมได้ไหม คลิปนี้ครับ นะ ที่ผมมารีวิวรถไร้สิบอยู่น้องประเสริฐวันนี้ผมก็กลับมา ทำคลิปอีกแล้ว คันนี้ เออรถเดิมตำรวจ นะ มาถามเจ้าของรถครับ คันนี้ รถแมนมาครับเนี่ย <laughs> โอ้เอามาให้อย่างสันรถแมน
แม่นครับรถแม่ มารีวิวครับวันนี้
อืม
วันนี้ก็จะมารีวิวรถเวฟร้อยสิบเป็นรถเดิม ของผมเองครับ ก็รถคันนี้ก็เอาของแต่งเลยไหม
ครับผม ครับมีอย่างเนี้ยครับ อันชิ้นแรกคืออย่าง
ชิ้นแรกก็คือ
เอ๊ะอันนี้คือไฟตาอีกอย่างครับเนี่ย
ไฟ แอล อี ดี ครับผม สั่งจาก Shopee
อืมแกงอยู่บ่
โอ้แจ้งครับผม ก็มี
แล้วก็
เบรก
เบรกเขา
ของอิตาลี
แมนบลา
เกรด เอ งาน สิบ เอ ป่ะวะ
ฮะ
งาน สิบ เอ ป่ะ
ผมมารู้กันแล้ว
และงานเกรด เอ
อืม
แล้วก็
มึงเนี่ยขาดของแท้ที่มีห้อยอยู่มึงนี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
อันนี้ดีบลมมา
พวกกันไหม โอ้สามแมน
แล้วก็มีท่อ
นี่เด้อทอ
ท่อก็ของบอกเวฟไบค์ Thailand เลยครับผมยืมมา
ก็ของผมแหละ เล่นบาครับบอแมนบอแมน ยางยางใหม่ครับนี่ยางใหม่
ยางใหม่เป็นของ
ถ้ายางเก่ามันจะมีอยากใหญ่อยากใหญ่พอนะ อยากใหญ่อะละท่านผู้ชม
ยางเฮ้ยมึงมาฟังกูดิโอ้เดี๋ยวคุณไล่ออกนะ ยางเป็นของดิดโตนะครับผมแปดสิบเก้าสิบ
อืม
นะซื้อมาราคาไม่ต้องบอกแล้วกันไปหาดูเอง Shopee รถเดิมลงกลึงทุกคน ก็
เอาละครับ
ก็หมดแล้วมีเออมีแคม
อย่า มีแคมหนึ่งตัวนะครับคันนี้ทำทำแคมหนึ่งตัว
แคมมีแคมหนึ่งตัว แล้วก็สวิก
ใครอยากฟังเสียงรถครับอยากฟังเสียงไหม
มาฟังมาฟังมาฟัง
อยากฟังมาท่านผู้ชม
ฟังมาฟัง
เดี๋ยวได้
ฟังฟังไทยทอ
มาเริ่มมาเริ่มเลื่อนไหมบ่บ่มีบ่มีลืมไปลืมไปบ่มี
เดิมมันเต็มฟังเสียงฟังเสียง
ไปได้ครับมวนบ่
สุดยอด
เออ
โอ้
เดี๋ยวนะครับ
สุดยอดจัดแล้ว ครับฟังเสียง
โอ้โหกับเพื่อน
นี่ครับเป็นเดินเบา
อืมเห็นบอกว่า
หมวกจะตกไหมเนี่ย ทำเดินเบา นี่ก็เป็นรอบประมาณสองพัน นะครับ
ตลอดนะครับตลอดนะ
ประมาณนี้
อ๋อ
เสียงดังหาหมกแต่ว่าเสียง
เสียงเสียงดังมาก
มาฟังเสียงแคมฟังเสียงแคม
กับกับไปเสียงนุ่มๆเพราะว่ามันเป็นเสียงอ่าอันเว็บเอ้ยเว็บพะนะมันเป็นอันท่อ ท่อผ้าหมก เนาะ ฟังเสียงแค่มันก็ประมาณนี้เนาะ
ก็ บ่ค่อยดังเลย
มันก็ไปดับอะไร
นะ
เอาละครับ
มามา
คันผู้ใดคันผู้ใดอยากเห็นคันนี้เรียนได้ทำใดเมียนมานะครับ เอาละครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวจะฟังจะฟังมาเบิ่งไฟกันเบิ่งไฟกัน
ช่องเอ้า เดี๋ยวไฟไฟไฟ
นี่ครับไฟ
โอ้
มีพาหมากับเด้รถเท่า
แสบดัก ผ้าหมากความ โอ้ยเขาเขามีเขามีอย่างแจโดดแล้วผ้าหมาก
ไฟไฟดีครับ โอเคจบจบ
จบคลิปแล้วครับปิดกล่องครับ โอ้แสบตา ตัวนี้มันมือนิ่งกันแล้ว ผมมือนิ่งกันแล้ว
Pain goes by when you just don't think about, when you just don't think about it, no. Pain goes.